Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
I see you.
Don't judge me. I just wish he knew. That's just like you.
I miss you as I need you. I want you.
I think you're really cool. Yeah, that's what I said. You break it, you bought it.
I miss you as I need you. I want you. Hey. Oh, I know life ain't always fair. I still feel you. I miss you as I need you. I want you. Hey. I miss you as I need you. I Want you. Hey. Wish you good night. Good night.
มาแล้วจ้า เรามาดื่มกาแฟกันจ้า นี่จ้ะ จ๊ะเอ๋ ไม่จ๊ะเอ๋เลย <laughs> อะไรนะ <laughs> ฝรั่งเอ้ย <laughs> มาดื่มกาแฟกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เกดมาเที่ยวห้างนะคะ เพราะว่าฝนมันตก เข้าป่าเห็ดไม่ได้ ก็เลยมาเที่ยวห้างจ้า มาดื่มกาแฟกันนะจ๊ะ อืม ให้ดูบรรยากาศในห้าง ฝนตกก็ดูเงียบๆเหมือนกันนะคะ อืม หนุ่มนั่งรอ ป้า โอเค ปิโก้ เราจะไป ฮัวเอ็มหรือว่าเราจะไปไหนดี ยูซิตาแฮ โอเค ไปฮัวเอ็มดีกว่านะ ไปฮัวเอ็มกับพี่เกดนะจ๊ะ เดิน เอ็กซ์ไซส์กัน นี่ค่ะ ฮัวเอ็มนี่คือ เอ่อ บ้านเราก็โฮแอนด์เอ็มเนาะ แต่ว่า ราคามันไม่แพงจ้า พี่เกดชอบ ดูข้างหน้าเนี่ย ร้านกาแฟนะจ๊ะ เนี่ยฮัวเอ็ม บ้านเรา เอช แอนด์ เอ็ม เนาะ โอเค แล้วเข้าไปกันนะจ๊ะ